สวัสดีครับพี่พ่อแม่ วันนี้ผมพญโยมาส่งเขาเอ่อลงสีเขาของสามยอดมอเตอร์เมื่อนี้มาบ้านยังเนี่ย
น้องเดือนพัฒนา
มาน้องเดินพัฒนาตำบลยังเฮา ตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมเอออำเภอเมืองเนาะส่วนหมู่เฮาเนาะ อีแม่ยังนะแม่จะคือบ่ปากแต่แม่เว้าได้เป็นหยัง
คาข้อเว้าบ่ค่อยได้
โอ้เอาบ่เป็นหยังบ่ต้องเว้ายิ้มซื่อๆกับพ่อเนาะแม่เนาะครับเออนี่นี่แม่แล้วจังยิ้มผมหมากคือแม่ข่อยขนาดยังว่า ธรรมชาติบ้านเฮาจะไปสนใจเฮาก็อยู่ทำมาหากินของเฮาอยู่วิถีชีวิตของเฮาบัดเกษตรกร เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปนำเขาก็สีกินเองมันยังสำบายบ่ต้องไปง้อลงสีเป็นหยังติมาแต่ให้แต่หน้าดึกๆดื่นๆมาเฮาก็สีก็ได้เขาบ่มีมาเสียบปลั๊กข้าวเดียว ข้าวเจ้าจะกินข้าวเจ้าเนาะมันนี่บ่มีสูเอามาสีคู่หนึงก็ได้ หน่อยๆก็ได้มันสำบายเด้บัดนี้สีมันมันอย่างเดียวไก่ก็ได้กินน้ำเป็ดก็ได้กินน้ำแม่นบ่ล่ะผมเกิดมาอยากให้พี่น้องเกษตรกรเฮามาพิจารณาเบิ่งคันอยากได้ ราคาก็บ่แพงเกินไป หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทยสีได้บดได้ต่างหากมักอ่อนบดให้เลี้ยงหมูน้อยก็ได้ ยามปีใหม่ก็ขาสู้กันกินเนาะสิเป็นหยังบ้านเฮาไอ้น้องเฮาแม่นบ่อีแม่ ครับ เป็นไงสีขาวมางามอยู่บ่แม่งามอยู่บ่สีขาวมา
ครับงามอยู่
พอใจอยู่เนาะ
ครับครับ
ห้ำก็อ่อนดีแม่นบ่
ครับ
เอาลงสีขาวต้องสามยอดมอเตอร์เยี่ยมแม่เนี่ยมาทำหน่อยเยี่ยมแน่ยังกล้าเยี่ยมมีแม่ ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ